はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็เข้าสู่เกม pso ทู หรือ f r e s a l ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปตัว Solo Ultimate Quest Final Battle The Space Time Rift นะครับ หรือก็คือ quest ที่เราจะได้เจอกับตัวบอสร่างแห่งความมืด ตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่ง ไปจนถึงชั้นที่ ร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเล่นจนครบ ร้อย ชั้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะมาสรุปกันในคลิปนี้นะครับว่าใน quest ตัวนี้เราต้องเจอกับอะไรกันบ้างตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่ง ไปจนถึงชั้นที่ ร้อย นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะขอกลับมาดูรายละเอียดของ quest นี้กันก่อนกันละกันสำหรับตัว Final Battle The Space Time Rift มันจะเป็น quest ประเภท Ultimate Quest นะครับ เป็น quest รูปแบบ Solo Quest ก็คือลงได้แค่คนเดียว เวลาใน quest จะมีทั้งหมด สิบห้า นาที ส่วนเงื่อนไขในการลง quest นี้นะครับก็คือต้องมีเลเวลเป็น เก้าสิบ ทั้ง main class แล้วก็ sub class นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เล่นเป็นคลาสผู้สืบทอด ขอแค่มีคลาสนั้นคลาสหนึ่งเป็นเลเวลเก้าสิบ ก็สามารถลง quest ตัวนี้ได้แล้ว ซึ่งเงื่อนไขอันนี้มันจะรวมไปถึงเงื่อนไขในการปลดล็อก quest นี้ออกมาเล่นด้วยนะครับ ก็คือขอแค่เรามีคลาสปกติ สอง คลาสเป็นเลเวลเก้าสิบ หรือว่าจะมีคลาสผู้สืบทอด หนึ่ง คลาสเป็นเลเวลเก้าสิบ ก็สามารถปลดล็อก quest นี้ออกมาเล่นได้แล้วนะครับ เป็น quest ที่ไม่มีการจำกัด damage สูงสุด ส่วนเงื่อนไขในการล้มเหลวของ quest นี้นะครับจะมี สอง อย่างนะ ก็คืออย่างแรกเวลาหมดลงก็คือในระยะเวลา สิบห้า นาทีนี้ ถ้าหากเรายังไม่สามารถกำจัดบอสได้ quest ก็จะถือว่าล้มเหลว แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่าเราเกิดตายขึ้นมา แล้วกลับขึ้น camp ship quest ก็จะ fail เหมือนกันนะครับ แต่ว่า quest เนี่ยมันยังโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าเรายังสามารถใช้ item ที่สามารถใช้ในการชุบชีวิตได้ อย่างเช่นพวก half door scrap door สามารถใช้ใน quest นี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เรามีการตายขึ้นมา มันจะเป็นการลบแต้มตอนจบด้วย ก็คือตอนจบเนี่ยเราจะไม่ได้ rank S นั่นเอง เนื่องจากว่ามีการโดนตัดแต้มไปนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า quest นี้จะมีระดับสูงสุดอยู่ที่ ร้อย ซึ่งในแต่ละวันนั้นจะสามารถลงผ่านได้แค่วันละ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ หรือก็คือถ้าหากจะไปถึงชั้นสุดท้ายได้ จะไปต้องใช้เวลาถึง ห้าสิบ วันจริงๆถึงจะสามารถไปจนถึงชั้นที่ ร้อย ได้นะครับ แล้วก็ในแต่ละวันนั้นมันจะมีการรีจำนวนรอบเนี่ยในตอนตีห้าเวลาญี่ปุ่น หรือก็คือเวลาไทยจะเป็นตอนตีสามนะครับ เมื่อถึงเวลาตีสามบ้านเราแล้วปุ๊บ มันก็จะมีการรีจำนวนครั้งตรงนี้กลับมาเป็น สอง ครั้งเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าหากวันไหนที่เราไม่ได้ลง quest นี้ไปเลยนะครับจำนวนครั้งมันจะไม่ stack เพิ่มขึ้นนะ มันก็ยังคงเป็น สอง ครั้งต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของตัว quest กันดีกว่านะครับสำหรับบอสร่างแห่งความมืดโซดามูที่เราจะได้เจอกันใน quest นี้ ก็จะเหมือนกับใน Emergency Quest เลยนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆบอสจะยังมีท่าไม่ครบเหมือนกับใน อี คิว นะ ก็คือเปิดมานะครับบอสจะมีแค่ สองธาตุก็คือจะเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็ง ก็จะเป็นการใช้ สองธาตุนี้วนสลับไปมาเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อเราเข้าสู่ชั้นที่ สิบ เป็นต้นไป ตัวบอสก็จะเริ่มใช้ธาตุสายฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ชั้นที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป บอสก็จะเริ่มใช้ธาตุลม ก็จะเป็นการใช้ครบทั้ง สี่ธาตุแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นธาตุไฟ น้ำแข็งสายฟ้าแล้วก็ลมตามลำดับเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราเข้าสู่ชั้นที่ สามสิบ เป็นต้นไป บอสจะเข้าสู่เฟสที่ สอง ก็คือเป็นเฟสที่เป็นการผสมรวมธาตุนะครับ ก็จะเป็นธาตุระหว่างอาไฟกับน้ำแข็ง แล้วก็สายฟ้ากับลมนะครับ คือตรงเนี้ยจะเริ่มเหมือนกับใน Emergency Quest แบบปกติแล้ว จากนั้นเมื่อเราเข้าสู่ชั้นที่ สี่สิบ เป็นต้นไป แล้วก็จากนี้ทุกๆ สิบ ชั้นนะครับ บอสจะเข้าสู่ร่างใหญ่ก็คือจะเป็นเฟสที่ สาม นะครับ ก็คือจะเป็นชั้นที่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ ในชั้นเหล่านี้ตัวบอสก็จะเข้าสู่เฟสที่ สาม ได้ แต่ว่าถ้าหากเป็นชั้นที่แบบอยู่ในระหว่างกันเนี่ย อย่างเช่น ชั้นที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบเก้า อะไรแบบนี้นะครับ ตัวบอสจะไม่เข้าสู่ร่างใหญ่นะ จะเข้าร่างใหญ่แค่เป็นชั้นที่หลักสิบเท่านั้นนะครับและนี่ก็เป็น pattern ของตัวบอสนะครับ ก็คือในชั้นที่ หนึ่ง จนถึงชั้นที่ ยี่สิบเก้า บอสจะมีแค่เฟสเดียวก็คือเป็นการใช้ธาตุใดธาตุหนึ่งวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งแต่ชั้นที่ สามสิบ เป็นต้นไป บอสจะเข้าสู่เฟสที่ สอง ก็คือเป็นการผสมธาตุ แล้วก็ในทุกๆ สิบ ชั้นต่อจากนี้ มันจะมีการเข้าสู่เฟสที่ สาม ซึ่งเป็นเฟสร่างใหญ่ด้วยนะครับ ก็เริ่มจากชั้นที่ สี่สิบ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบ ชั้นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงชั้นสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเรื่องของ เอช พี หรือก็คือเรื่องของตัวบอสนะครับ ก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยสำหรับตัวเลือกของบอสนะครับ ในชั้นแรกสุดเนี่ย มันจะมีเลือดประมาณสัก หกสิบ กว่าล้าน แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งชั้นที่ หนึ่งร้อย ชั้นสุดท้ายนะครับ บอสจะมีเลือดประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าล้าน เรียกได้ว่าเป็น เอช พี ที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีนะครับ พลังโจมตีของบอสอ่ะ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้เพิ่มกระโดดเหมือนกับตัว quest เก่านะครับ ที่เรียกได้ว่าตีทีเดียวตายเลย แต่เนี่ยมันจะไม่ได้ตีทีเดียวตายนะ แต่ว่าก็จะเป็นพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้หน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการปรับลดการฟื้น เอช พี ของผู้เล่นนะครับสำหรับตัว quest นี้ถ้าหากว่าเรายิ่งลงระดับที่สูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีการลดการฟื้น เอช พี ลงไปในตามแต่ระดับนั้นๆนะครับก็จะมีการแบ่งเป็นช่วงๆดังนี้ ก็เริ่มจากช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่เก้าในช่วงนี้จะมีการฟื้น เอช พี ตามปกตินะครับไม่ได้มีการปรับลดแต่อย่างใด แล้วก็ถัดมาจะเป็นช่วงในชั้นที่สิบจนถึงชั้นที่สิบเก้านะครับในช่วงนี้จะมีการปรับลดการฟื้น เอช พี ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าแต่เดิมเนี่ยเราฟื้น หนึ่งร้อย เอช พี ก็จะเหลือแค่เก้าสิบ เอช พี ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในชั้นที่ ยี่สิบ จนถึงชั้นที่ ยี่สิบเก้า ในช่วงนี้จะมีการปรับลดการฟื้น เอช พี ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติว่าจากเดิมที่เราฟื้น หนึ่งร้อย เอช พี ก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบ เอช พี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นช่วงในชั้นที่ สามสิบ จนถึงชั้นที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ จะมีการปรับลดการฟื้น เอช พี ลงไป สิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เราฟื้น หนึ่งร้อย ก็จะเหลือแค่ หกสิบ เอช พี นะครับ แล้วก็สลับตัวสกิลเวทมืดเมกิเวิร์ดเป็นสกิลที่เป็นการสร้างวงเวทมืดที่ถ้าหากเราสามารถทำ damage ในวงนี้ได้ จะมีการฟื้น เอช พี กลับมาใช่ไหมครับ ซึ่งสกิลนี้จะมีการลดการฟื้นลงไปสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของรางวัลที่เราจะได้รับเมื่อเราผ่านชั้นนั้นๆในครั้งแรกสุดนะครับ ก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยสำหรับไอเทมเหล่านี้นะครับเป็นไอเทมที่เราจะได้รับแค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี นะ ซึ่งเงื่อนไขในการรับก็คือเราสามารถผ่านในชั้นนั้นๆได้ ก็จะรับไอเทมเหล่านี้เป็นของรางวัลนะครับก็จะมีตั้งแต่ตัวหลอดแคปซูล ซึ่งเป็นหลอดที่สามารถสร้างในเรื่องของตัว S off ได้ ก็จะมีตั้งแต่ เอส หนึ่ง จนถึง เอส แปด เลย แล้วก็จะมีเรื่องของตัวบัตรที่กดแล้วจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Star Gem หรือก็คือแต้ม เอส จี นะครับ ซึ่งสำหรับตัวแต้ม เอส จี เราจะได้รับมาในทุกๆชั้นที่ ห้า ก็คือจะเป็นชั้น ห้าสิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆ ซึ่งในชั้นที่ ห้า จนถึงชั้นที่ สี่สิบห้า เราจะได้รับเป็นบัตร เอส จี ห้าสิบ เอส จี นะครับ แล้วก็ในชั้นที่ ห้าสิบห้า ไปจนถึงชั้นที่ เก้าสิบห้า เราจะได้รับเป็น หนึ่งร้อย เอส จี แล้วก็ในเรื่องของตัว Lord Off นะครับ ก็จะมีตั้งแต่หลอด เอส หนึ่ง แล้วก็ได้จนถึง เอส แปด ก็จะได้รับในตอนชั้นที่ หนึ่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ ตามลำดับนะครับ โดยในเรื่องของความสามารถของตัว S Off พวกนี้ เดี๋ยวผมจะแปลแปะเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถไปอ่านในเรื่องของความสามารถได้ แล้วก็ในชั้นที่ เก้าสิบ จะได้เป็นโมดูลชิบะทั้งหมด หนึ่งร้อย อัน แล้วก็ในชั้นที่ ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย เราจะได้รับเป็นไอเทมตัวดวงตาหินกุไดไอ ซึ่งเป็นไอเทมที่เราต้องใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์คุราสุนะครับส่วนชั้นอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงไปนะครับ เราจะได้รับเป็นตัวอาตั๋วที่ใช้สำหรับในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวอาวุธชั้นละ ห้า ใบด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นชั้นที่เราไม่ได้พูดถึงในข้างบนตรงนี้นะ เออ แล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งสำหรับตัวหลอดแคปซูลที่ใช้ในการทำ S off นะครับ มันจะเป็นตัวไอเทมที่มันจะมีตัว R ติดมาด้วย หรือก็คือเป็นไอเทมที่เราไม่สามารถซื้อขายกันได้ จำเป็นต้องใช้เองเท่านั้นนะครับ อ่าเมื่อตะกี้นี้ก็จะเป็นเรื่องของไอเทมที่เราจะได้รับมาในครั้งแรกเมื่อเราผ่านชั้นนั้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับไอเทมที่มี drop ใน quest นี้กันบ้างดีกว่า ก็เริ่มจากตัวอาวุธนะครับ ก็จะมีเป็นตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์อาเจลูแล้วก็ยังมีอาวุธ สิบห้า ดาวที่เป็นของตัวบอสลักเงาก็จะเหมือนกับใน Emergency Quest เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวไข่สัตว์เลี้ยง สิบสี่ ดาวบาลูคัง แล้วก็จะมีตัวพาเฟ่ สิบสี่ ดาวเซปินเซทาคาคุพาเฟ่ drop ใน quest นี้ด้วย แล้วก็ถัดมาจะเป็นคาโมพังอาวุธนะครับ คาโมพังอาวุธเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเหมือนกันนะ ก็คือจะเป็นคาโมที่เป็นของตัวซีรีส์เอ็นเวนเอง ซีรีส์ออสเทีย ซีรีส์เทพเขียวแดง ซีรีส์ไลสตีม แล้วก็ยังมีอาคาโมอีกสองชิ้นที่เป็นของตัวการสแลชด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอาตัวหินที่ได้จากใน อี คิว ก็มี drop ใน quest นี้เหมือนกัน มีเรื่องของคลาส เอ คิว เอยแล้วก็เรื่องของตัวหลอดแคปซูลในการทำ S off ก็จะมี drop เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส ห้า เอส เจ็ด แต่ว่าอันที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว เอส หนึ่ง นะครับ มันจะเป็น เอส หนึ่ง ที่เป็น Augment Intent ขั้นที่สอง ซึ่งสำหรับ Orb ขั้นที่สองนี้นะครับ มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตี Maximum เนี่ยสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เงื่อนไขก็คือขอแค่เรามีจำนวน orb ของตัวอาวุธเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการใส่ไปครบ แปด ตัวเนี่ย ก็จะได้รับพลังโจมตีสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ จะมีการ drop ตัวดวงตาหินกุไดไอเหมือนกันนะครับ หรือก็คือไอเทมที่เราจะได้รับมาในตอนที่เราลงผ่านในชั้นที่ ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย มันก็จะมีการ drop เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอกาสมันจะค่อนข้างจะน้อยนะ
いらっしゃいませ。
อ่ะสุดท้ายนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับฉายากันบ้างนะครับ หรือก็คือเป็น achievement ที่เราได้จากการลง quest ตัวนี้ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากหัวข้อข้างบนนะครับ เราเลือกไปที่หัวข้อหมายเลขสาม ก็คือจะเป็นหัวข้อ quest แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยครับ มันจะอยู่ในหัวข้อย่อยที่เป็นของ Ultimate Quest อ่ะอยู่นี่นะครับ ส่วนตัวฉายาของ quest นี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็เริ่มจากฉายาที่จะให้เราผ่าน quest ตัวนี้โดยการใช้ main class ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของรางวัลเนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็น สอง แบบนะ ก็คือจะเป็นแบบของคลาสปกติกับคลาสผู้สืบทอดนะครับ จะได้ของรางวัลที่แตกต่างกันไป ก็ถ้าหากว่าเป็นคลาสปกติทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็นคลาส Hunter Fighter Ranger Gunner Force Protector Braver Bouncer แล้วก็ Summoner นะครับ จะได้ของรางวัลเป็นชิ้นนี้ ก็คือจะเป็นหินดีมอสทั้งหมด สิบ อันต่อฉายานะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอาสำหรับคลาสผู้สืบทอด ก็คือจะมีเป็นคลาสฮีโร่ Phantom เอทวารุแล้วก็คารัสเตอร์นะครับ จะได้ของรางวัลเป็นหินเอเมลูทั้งหมด หนึ่งร้อย อันต่อฉายา จากนั้นถัดมาจะเป็นเงื่อนไขที่จะให้เราลงผ่านชั้นนั้นๆ หรือก็คือผ่าน deep ตามที่กำหนดนั่นเองนะครับ คือเนี่ยไม่มีการกำหนดในเรื่องของตัวคลาสนะ ขอแค่ผ่านอาชั้นนั้นให้ได้ก็พอ ก็เริ่มจากในชั้นที่ สิบ นะครับ จะปลดล็อกฉายาตัวนี้ออกมา ส่วนของรางวัลก็จะเป็น ability success rate บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง อันนะครับสำหรับชั้นที่ สิบ นะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่ ยี่สิบ นะครับ ชั้นที่ ยี่สิบ เราจะได้เป็นบัตรย้าย orb ทั้งหมด สิบ ใบ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่ สามสิบ จะได้เป็น ability success rate บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่ง อันนะครับ ต่อไปจะเป็นชั้นที่ สี่สิบ เราจะได้บัตรย้าย orb มาอีก ยี่สิบ ใบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่ เจ็ดสิบ เลย คือที่กระโดดจาก สี่สิบ ไป เจ็ดสิบ เลยนะ ในชั้นที่ เจ็ดสิบ นะครับ จะสามารถปลดล็อกฉายาที่ออกมาได้ ส่วนของรางวัลก็จะเป็น ability success rate บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง อันเลยนะครับ อันนี้ได้ สอง อันนะ แต่ว่าถ้าหากเป็นตอนชั้นที่ สามสิบ เนี่ย ได้แค่อันเดียวนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นชั้นสุดท้าย ชั้นที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ สำหรับชั้น หนึ่งร้อย เนี่ย มันจะมี สอง เงื่อนไขนะครับ อันนึงเนี่ย เป็นการผ่านชั้น หนึ่งร้อย เฉยๆ แต่ว่าอีกอันนึงนั้นถ้าเราสามารถผ่าน rank S ได้ ก็จะปลดล็อกฉายาตัวนี้ออกมานะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเหมือนกัน ก็คือจะเป็นใบไดออฟทั้งหมด สามสิบ ใบต่อฉายา หรือก็คือถ้าเราทำการลงจนครบ หนึ่งร้อย ชั้นเนี่ย เราจะได้รับตัวบัตรไดออฟมาทั้งหมด เก้าสิบ ใบจากการผ่านเงื่อนไขฉายาตรงนี้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของ Solo Ultimate Quest ที่เราจะได้สู้กับบอส และก็แห่งความมืดทั้งหมด หนึ่งร้อย ชั้นด้วยกันสำหรับจุดเด่นของบอสตัวนี้ใน quest นี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาร์ เอช พี หรือก็คือพลังชีวิตของตัวบอส มันจะมีค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในชั้นสุดท้าย ในชั้นสุดท้ายเนี่ยจะมี เอช พี แบบเป็นหลัก สองร้อย ล้านกันเลยทีเดียว ถ้าหากว่าไปเทียบกับ quest อันก่อนเนี่ย ตัวบอสมันจะไม่ได้เลือดเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าหากถามเรื่องของความยากเนี่ย ยังไงซะผมก็ให้ quest อันเก่ายากกว่าอยู่ดี ก็คือเป็น quest ที่เราจะได้สู้กับตัวบอสโอเมก้ามาสึคาเรดาสำหรับตัวอาร์บอสตัวนั้นเนี่ย มันจะมีความยากตรงที่ว่ามันจะมีจำนวนชั้นที่มากกว่า ก็คือจะสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีความสามารถในการ nerf การโจมตีได้ แล้วก็ยังมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะชั้นสุดท้ายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย damage ทะลุหลักล้านแบบนี้ถ้าหากว่าหลบหลีกการโจมตีหรือว่า parry ไม่ได้เนี่ยก็คงต้องพึ่ง skill อมตะอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็จุดด้อยอย่างหนึ่งของ quest ตัวนี้ก็คือมันจะมี movement ที่ไม่ได้แตกต่างอะไรจากใน Emergency Quest แบบปกติเลยนะครับ คือถ้าหากว่าใครที่เคยลง อี คิว ของตัวบอสรากเหง้าเนี่ยมันจะมี movement ที่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็สามารถรับมือกับการโจมตีของบอสได้ไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องมี ดี พี เอส ที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะ เนื่องจากว่าตัวบอสมันจะมี เอช พี ที่ค่อนข้างจะเยอะนั่นเอง แล้วก็สำหรับตัวจุดเด่นของบอส R ใน quest นี้ก็คือมันจะมีไอเทมที่น่าสนใจเหมือนกัน อย่างเช่นพวกหลอด S Off ต่างๆ เอยตัวอาวุธต่างๆ เอยไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธ สิบห้า ดาว ซีรีส์คุราสุซึ่งจัดว่าเป็นอาวุธ top tier นะตอนนี้อีกด้วย แล้วก็ยังมีแต้ม เอส จี ที่สามารถได้รับกันอย่างง่ายๆด้วยนะครับ เมื่อเราสามารถผ่านในชั้นที่แบบเป็นเลข ห้า ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือจะเป็นคาวพังอาวุธที่จัดว่ามีราคาค่อนข้างจะแพงมาก แต่ก็จะ drop ยากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจไอเทมชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มมาหาไปใช้งานกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน